สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
วันนี้นะคะเราก็จะ
วันนี้ซาลาเด็ก
<laughs> เราจะไปล้างรถกัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็เราจะกระโปรงว่างนี่ อันนี้คือ Autumn
Me, More time.
Yeah, Autumn. Who is that?
I am very cute.
Yeah, you can say you in Thai.
I'm น่ารักจังเลย
โอ้ยยังไง
อื
Cute girl.
ม
วันนี้เราจะไปล้างรถแล้วก็ไปเติมน้ำมันกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะน้องดาน่าก็กำลังจะเปิดถังน้ำมันนะคะ เพื่อจะเติมน้ำมันนะคะ พ่อก็บอกว่าให้หมุนหมุนหมุนด้านนี้ และในระหว่างนี้คุณพ่อเขาก็จะไปจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็จะกดราคาว่าต้องเติมเท่าไหร่เนาะ
Oh,
ว้าว
Up, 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 up. Strong. Yeah.
เย้
Put inside.
โอ้โห
Inside, inside. Strong, strong, inside. Yo, yo. More, more, up. Yo. Now push, push the button.
This
Yeah, strong. Oh, yeah. Yeah.
ว้า ว
Like this.
อ่าฮะ <laughs> เป็นการเติมน้ำมันเองนะ ที่นี่เขาจะเติมน้ำมันเองแล้ว นี่ปั๊มเหมือนที่ไทยเลยนะ แต่ไม่มีพนักงาน
That looks Thailand, huh?
เนาะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังขับรถไปหาร้านล้างรถกันค่ะ ก็คือดูจากสภาพรถก็คือสกปรกมากนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาที่ล้างรถกันละค่ะทุกคน เราจะไปดูที่ล้างรถในยุโรปกัน ไปดูให้รู้ให้เห็นนะคะว่าที่ยุโรปเนี่ยเขาล้างรถกันยังไงเนาะ แล้วก็เขาทำกันแบบไหน พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะที่ล้างรถนะคะ และ สภาพอากาศก็คือเหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน แต่ก็เราตั้งใจจะมาล้างรถแล้วเราก็จะเข้าไปล้างนะคะ เขาก็จะมีราคาบอกนะคะว่าราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ถูกไปถึงแพงเลยนะคะ ลำดับแรกเราก็จะขับรถเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ก็คือขับรถเข้าไปเลยนะคะ แล้วในระหว่างนี้เขาก็จะให้เรารอนะคะ แล้วข้างๆก็จะเป็นแบบที่ฉีดน้ำอะทุกคนดูสิ เราก็จะใช้เอ่อที่ปัดกระจกฉีดเหมือนเป็นการอ่า start starter อะทุกคนเหมือนแบบเป็นการเริ่มต้น และต่อไปนะคะ เขาก็จะเป็นการจ่ายตังค์แล้วก็เลือกราคาว่าเราจะล้างในแบบไหนก็จะมีลำดับ หนึ่ง สอง สาม เป็น สิบเอ็ด ยูโร สิบสาม ยูโร แล้วก็ สิบหก ยูโรนะคะ ในในแต่ละเนี่ย number เห็นไหมคะทุกคนด้านขวานี้นะคะ ก็จะเป็นบอกรายละเอียดว่า สิบเอ็ด ยูโรทำอะไรบ้าง เราอาจจะต้องทำเองเยอะหน่อย เพราะว่าเออจ่ายเงินน้อยอะค่ะทุกคน แต่ถ้าแบบ สิบสาม ยูโร หรือว่า สิบหก ยูโรขึ้นไป มันก็จะราคาเพิ่มขึ้น แต่ว่าเราจะใช้เครื่องแล้วก็ใช้แบบใช้เครื่องเบาแรงให้เยอะที่สุดอะค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเลือกราคานะคะ เขาก็จะมาเก็บตังค์แล้วก็รันเข้าระบบ แล้วคนเนี้ยเขาก็จะเป็นคนไปเลือกระบบให้ว่าเราอะจะใช้ระบบแบบไหนนะคะ แล้วแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขับรถเข้าไปเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้นกันไหมล่ะ เราก็ตื่นเต้น ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเริ่มนะคะ เขาก็จะมาทำความสะอาดฉีดน้ำนะคะ แล้วก็ขับรถเข้าไปนะคะ ไปจอดในที่ที่เขาให้จอดนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็จะเห็นไหมคะว่ามันเป็นอ่าสายพานเหมือนแบบเลื่อนรถเลื่อนเหล็กนะคะ
What is that?
ก็เขาก็ไม่ต้องขับเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือปล่อยเลย ปล่อยรถไปเลย
Ah,
This is the machine take me.
the car. Ah, the machine.
Yeah, I don't do nothing. Just the car walk, but I don't do anything.
Wow. โอ้โฮ
First start water, standard water.
That's why Dana like it.
Yeah, first start water and
Oh, thinking. Whoa.
after, after water come a special uh, sabon.
Yes.
Yeah, you see this special
Oh.
come in the car.
Oh.
It's uh, like uh, lot of corn,
Wow.
like a cake.
Yeah. <laughs>
Look the top.
Whoa. Right now we can't see anything.
Yeah.
โอ้โฮ
Now, now it's come Machine like this. It's like clean,
Ah, yeah, yeah, yeah. Ah, yeah. Wow.
Now it's like a special. We are in a wash machine.
Wow.
<laughs> We are inside the wash machine.
Yeah.
Look, now it's cleaning this one.
Oh, yes.
And closer back. Now we will dry.
Wow. แล้วมันจะขยับเอง
Now, now will be a clean water.
อ่าฮะโอ้โห
One here and one
Wow, yeah, I have to.
now clean water coming.
ล้างน้ำเปล่าแล้ว
Now this is a special material, uh, like oil like this, to remain on the car, to be shining.
อ๋อ อ่า อ่า yes. Yeah. อ่าฮะ Wow.
And now it will be clean, clean water on top. And after this machine is to dry.
Ah, to dry?
Yeah, the wash machine now is the dryer.
Yeah.
This is water.
Whoa, ah, dry is the wind. The wind is like,
No, no, you will feel the wind. This is the wind.
ah, yeah.
Now it will start. You, you will feel when you arrive to the wind, you will feel it. Don't worry.
Uh-huh.
Now you see the wind.
Yes.
Now it's polish.
Oh, Wow.
Clean, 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 clean. Oh, oh.
Wow.
Behind us there is another car, look.
Oh, oh, right now is like a monster. <laughs>
It's another car. We finished the tunnel.
Ah, yes.
Green means I can drive outside.
Ah, and now
Oh, now we're gonna clean the car from inside. Alone.
alone
Yeah, me and you will clean the car.
be ah Dubai.
By vacuum cleaner, me and you clean the car.
Mm.
We do like this. You will see.
And like this from
No, this one is different. This one is cost cheap.
yes.
You come by yourself,
Ah.
you clean by yourself like this, this. You pay like five euro and you clean by yourself the car.
Uh-huh.
But I do the machine,
Yeah, wow.
what the machine will do for me.
Yeah.
All right, so right now, let's...
แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบออกมาข้างนอกแล้วก็แบบมาเก็บของแล้วก็ทำความสะอาดเองเขาก็จะมีเครื่องดูดๆนี้ทุกคนแล้วเราก็จะแบบทำความสะอาดทุกคนคือทำเองอ่าก็คือดูดฝุ่นว้าว
It's like clean.
ว้า this is clean นี่เป็นเครื่องทำความสะอาดไอ้พวกนี้ไอ้พวกที่ในรถอันนั้นคือแบบจ่ายถูกแล้วก็ล้าง
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปวิดีโอ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฟ้าจะลงด้วยนะคะ บ๊ายบาย